มีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ เครื่องทดสอบสายเคเบิล
ครับ
อยากให้พี่นายแนะนำนิดนึงว่าทำไมต้องเป็น DSX ของ Fluke Networks
โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำในตัว DSX รุ่นที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก็คือตัวรุ่น 8000 นะครับ ก็ DSX เนี่ยเป็นเครื่องมือทดสอบสายเคเบิลที่มี Certificate รับรองตามมาตรฐานอุตสาหกรรม เช่น TIA IEC ISO 2 คือเป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือสำหรับการทำ report ที่จะใช้ในการส่งมอบงานกับทางลูกค้าและก็หน่วยงานต่างๆ ได้ 3 ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายแม้กระทั่งช่างเทคนิคทั่วไปที่มีความรู้พื้นฐานก็ยังสามารถที่ใช้งานได้ด้วยระบบ touch screen การตั้งค่าต่างๆนะฮะ ผ่านตัวเครื่องได้เลย 4 ก็คือตัว DSX เองเนี่ยมีฟังก์ชันที่ใช้ในการวิเคราะห์การใช้งานเชิงลึก เช่น Cross Talk Return Loss ด้วยโปรแกรมที่อยู่บนเครื่องเลยครับ